พี่แฮวครับใบไม้พวกนี้มีหยดน้ำเต็มเลย
ซิวรู้ไหมครับว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องหายใจเหมือนกับคนเนี่ยแหละครับ แล้วส่วนใบไม้ที่เราเห็นว่ามีน้ำหยดอยู่เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการหายใจของต้นไม้นั่นเองครับ
ไม่เห็นมันมีจมูกเลยนะครับ
ก็เจ้าหยดน้ำพวกนี้แหละครับ ที่เป็นตัวบอกได้ว่าต้นไม้เนี่ยหายใจได้ยังไง วันนี้พี่แห้วมีภาพการหายใจของต้นไม้มาฝากน้องๆด้วยแล้วครับ
เวลาที่ดูใบไม้ในตอนเช้า บางครั้งเราจะเห็นหยดน้ำเหมือนอย่างนี้ นี่ไม่ใช่แค่น้ำค้างตอนเช้าจากไอน้ำในอากาศเท่านั้น นี่คือใบของสตรอเบอรี่ มีหยดน้ำอยู่ที่ปลายใบ ที่จริงแล้วมีรูอยู่ที่ปลายใบเพื่อคายน้ำออกมา น้ำที่ออกมาจากรูเหล่านั้นจะพัฒนาไปเป็นหยดน้ำ
รูที่ปลายใบไม้ที่พืชค่อยๆคายน้ำออกมาเนี่ยนะครับ มีขนาดเล็กมากเลยครับ เล็กจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยครับ
มองดูด้านท้องใบมันฝรั่งด้วยกล้องจุลทรรศน์ มีรูเล็กๆมากมายบนผิวใบ แต่ละรูเรียกว่าปากใบ น้ำที่ดูดซึมมาจากรากจะระเหยไปและถูกปล่อยออกทางรูเหล่านี้ เราจะคลุมใบมันฝรั่งบางใบด้วยถุงพลาสติก ในเวลาประมาณ 10 นาทีภายในถุงจะเริ่มมีฝ้า หลังจากนั้นสักพักเราจะเห็นหยดน้ำก่อตัวขึ้น
การสังเคราะห์แสงนะครับของพืชเป็นการสร้างอาหารเองของพืช พืชมีความสามารถพิเศษคือสามารถสร้างอาหารเองได้จากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ น้ำและก็แสงและเอนไซม์ต่างๆที่มี โดยส่วนใหญ่การสังเคราะห์ด้วยแสงนี้มักจะเกิดขึ้นที่ใบของพืช โดยที่ใบพืชจะมีช่องทางเล็กๆ ที่สำหรับให้อากาศแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าได้ที่เราเรียกว่าปากใบหรือสโตมาตา เมื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในช่องว่างในใบเข้าไปสู่ในเซลล์ของใบแล้ว ก็จะถูกตรึงด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาศัยแสง ได้ผลผลิตออกมาเป็นน้ำตาล และแก๊สออกซิเจน น้ำตาลก็ถูกส่งไปส่วนต่างๆของพืชเพื่อช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตต่างๆ ส่วนแก๊สออกซิเจนก็จะถูกปล่อยคืนกลับมาทางช่องว่างหรือรูเล็กๆที่เรียกว่าปากใบนี้
พืชเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับน้องๆ เพราะว่าพืชเนี่ยสามารถผลิตอาหารได้ด้วยตัวเอง
ว้าว ผลิตอากาศเองแล้วยังผลิตอาหารได้เองเหรอครับ
ใช่ครับ พืชเนี่ยผลิตอาหารได้ด้วยตัวเอง ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช
พี่มีภาพการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยเหรอครับ
<laughs> รู้รอบโลกวิทยาศาสตร์สักอย่างไปชมกันได้เลยครับ
เวลาที่ใบไม้ดูดซับแสงอาทิตย์ พวกมันจะผลิตแป้ง ในขั้นตอนนี้ พวกมันจะดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายแก๊สออกซิเจนออกมา กระบวนการที่พืชผลิตแป้งนี้เรียกว่า การสังเคราะห์ด้วยแสง พืชแตกต่างจากสัตว์ตรงที่สามารถเติบโตได้โดยผลิตอาหารขึ้นมาได้เอง หนึ่งในส่วนประกอบที่จำเป็นต่อพืชในการสร้างอาหารคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ใบของผักปลาบมีรูเพื่อรับอากาศเข้ามา รูรูปร่างเหมือนปาก แต่ละรูเหล่านี้เรียกว่าปากใบ พวกมันกำลังดูดเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือน้ำในดิน นี่ภาพตัดขวางของราก ที่อยู่ตรงกลางคือท่อที่ใช้ดูดน้ำ พืชดูดน้ำจากดินด้วยรากของมัน และไหลเวียนไปทั่วทุกส่วน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่ถูกดูดเข้ามา จะเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตในใบ ใบของผักปลาบประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆมากมาย หนึ่งเซลล์ประกอบไปด้วยเม็ดคลอโรพลาสต์มากมายซึ่งมีสีเขียว และนี่คือที่ที่พืชสร้างอาหาร พืชใช้แสงในการเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้กลายเป็นแป้ง กระบวนการนี้เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง แก๊สออกซิเจนที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสงจะถูกปล่อยออกมาทางปากใบ พืชใช้แสงอาทิตย์เปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้กลายเป็นคาร์โบไฮเดรตและแก๊สออกซิเจน เราได้อาหารและแก๊สออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจจากพืช